แล้ว อ้าวถ้วยเล็กๆจะรีบไปไหนกันคะ
เออคือว่าเศษอาหารพวกเนี้ยเดี๋ยวก็เน่าเหม็น เราไม่อยากอยู่ไปดีกว่า
โอ้ถ้วยเล็กๆไปกันหมดเลย จะจัดการกับเศษอาหารพวกนี้ยังไงดีคะเด็กๆช่วยกันคิดหน่อยสิคะ
รถรับเศษอาหารมาแล้วครับรถรับเศษอาหารมาแล้วครับ
เชิญค่ะเชิญค่ะเชิญรับเศษอาหารที่เด็กๆทานเหลือไปได้เลยค่ะ
เสียใจนะครับวันนี้เศษอาหารเต็มถังแล้วครับ แหม คุณถ้วยคุณจานคุณชามคุณแก้วน้ำทำตกใจไปได้กองเศษอาหารไว้แบบนี้ก่อนแล้วครับแล้วพรุ่งนี้ผมจะมาเก็บให้
แต่ถ้าถังเต็มอีกนะคะ
แหม คุณถ้วยคุณจานคุณชามคุณแก้วน้ำทำไมถึงมองโลกในแง่ร้ายอย่างนั้นล่ะครับ แต่ถ้าถังเต็มอีกวันต่อไปผมจะเพิ่มถังเก็บเศษอาหารให้อีกก็แล้วกันต้องใจเย็นๆนะครับผมไปก่อนนะครับปินปิน
โอ้ยกองเอาไว้อีกวันก็อีกสามมื้อ เศษอาหารคงกองสูงเป็นภูเขา
ถ้าเป็นอย่างนี้เห็นทีที่นี่คงจะไม่เขียวสะอาดแน่ๆเลย
พี่ถ้วยพี่จานพี่ชามพี่แก้วน้ำคะหนูจะเขียนจดหมายถึงเด็กๆค่ะ
จะเขียนจดหมาย
ค่ะ
ถึงเด็ก
ๆค่ะ
จะเขียนว่ายังไง
เออเขียนให้เด็กๆช่วยกันรับประทานอาหารให้หมด
ช่วยบอกเด็กๆดื่มน้ำให้หมดแก้วด้วยนะ
เอะแล้วทำไมคุณแก้วฝาแฝดไม่เขียนถึงเด็กๆเองล่ะคะ
อืมจริงสินะไปเขียนจดหมายดีกว่าเรา ถ้วยเล็กขอพวกเราเขียนด้วย
ตกลงค่ะช่วยกันเขียนก็ดีเหมือนกัน
นี่ค่ะกระดาษนี่ค่ะปากกาถ้วยเล็กเป็นคนเขียนนะคะ พวกเราช่วยคิดคำพูดนะคะ
ตกลงค่ะเริ่มเลยนะคะ ถึงเด็กๆที่รักทุกๆคนเลย ถ้วยจานชามแก้วน้ำอยากจะบอกพวกคุณว่าอย่าทิ้งเอาไว้เลยสักชิ้นขอจะกิน ให้หมดจาน
อย่าเหลือเอาไว้เลยเศษอาหารจะเหลือในจานทำไม กิน ให้หมด
กินให้หมด
อย่าให้เหลือขอให้เชื่อกันบ้างได้ไหม
เศษอาหารที่เหลือทิ้ง
ไม่มีใครเห็นค่า
หากเธอกินหมดไป
คงจะดีมากกว่า
เป็นขยะที่เน่าเสีย เห็นเราเปลี่ยวหัวใจ
อย่าเหลือไว้ให้หมดความหมายมันไม่ดี
อย่าเหลือเอาไว้เลยเพื่อโลกนี้ ขอให้คนดีโปรดฟัง
อย่าเหลือเอาไว้เลยด้วยระวัง เธอจะเป็นคนหนึ่ง
กินจนหมด กินจนหมด ไม่มีเหลือเพื่อโลกเขียวสะอาดสดใส
เพราะ ไม่มีเศษอาหารในจานทุกใบ เพื่อโลกเขียวสะอาดสดใส เพราะไม่มีเศษอาหารเหลือไว้ในจานทุกใบ
จะได้ผลหรือคะเนี่ย เราต้องส่งจดหมายให้เด็กๆเขาก่อนสิคะ ถึงจะรู้ งั้นไปเลย พวกเรา ถ้วย จาน ชาม แก้วน้ำ เอาจดหมายไปส่งให้เด็กๆกัน เด็กๆ คะ ช่วยกันทานอาหารให้หมดจานหน่อยนะคะ ถ้วยเล็กอยากให้โลกของเราเขียวสะอาดสดใสค่ะ ถ้วยเล็กคิดว่าเรื่องนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อย่าทิ้งเอาไว้เลย สักชิ้นขอจะกินให้หมดจาน
อย่าเหลือเอาไว้เลยเศษอาหารจะเหลือในจานทำไม
กินให้หมด กินให้หมด
อย่าให้เหลือขอให้เชื่อกันบ้างได้ไหม
เศษอาหารที่เหลือทิ้ง
ไม่มีใครเห็นค่า
หากเธอกินหมดไป
คงจะดีมากกว่า
เป็นขยะที่เน่าเสีย เห็นเราเปลี่ยวหัวใจ
อย่าเหลือไว้ให้หมดความหมายมันไม่ดี
อย่าเหลือเอาไว้เลยเพื่อโลกนี้ ขอให้คนดีโปรดฟัง
อย่าเหลือเอาไว้เลยด้วยระวัง เธอจะเป็นคนหนึ่ง
กินจนหมด กินจนหมด ไม่มีเหลือเพื่อโลกเขียวสะอาดสดใส
เพราะ ไม่มีเศษอาหารในจ นทุกใบ เพื่อโลกเขียวสะอาดสดใส เพราะไม่มีเศษอาหารเหลือไว้ในจานทุกใบ
คุณหลานๆคะ คุณปณิตว่าหลานๆหลายคนขณะนี้อาจจะกำลังยกแก้วน้ำขึ้นดื่ม หลานๆต้องแน่ใจนะคะว่าจะดื่มน้ำให้หมด หลานบางคนอาจจะยกแก้วนมขึ้นดื่มหลานๆก็ควรจะแน่ใจนะคะว่าจะดื่มนมในแก้วนั้นให้หมด แล้วหลานๆที่กำลังรับประทานอาหารตักข้าวเข้าปากเคี้ยวให้ละเอียดด้วยนะคะแล้วค่อยกลืนแต่ต้องแน่ใจค่ะว่า ข้าวหรืออาหารในจานนั้นต้องทานให้หมด เพราะว่าคุณถ้วยคุณชามคุณแก้วน้ำอุตส่าห์มาขอร้องเด็กๆไว้แล้วใช่ไหมคะ ว่า กินให้หมด กินให้หมด นะคะเอาละค่ะวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วคุณปณิตหวังว่าหลานๆทุกคนคงจะมีความสุขกับการได้ตื่นเช้าๆแล้วก็ได้ดูรายการอรุณสวัสดิ์เด็กๆนะคะ แล้ววันนี้อย่าลืมนะคะ หยิบกระเป๋าใส่รองเท้าอ้อต้องใส่รองเท้าก่อนใช่ไหมคะแล้วค่อยหยิบกระเป๋าแล้วก็เดินออกจากบ้านไปโรงเรียนด้วยความมั่นใจและขอให้หลานๆมีความสุขกับการที่จะได้เรียนรู้เรื่องราวต่างๆที่โรงเรียนกับคุณครูและเพื่อนๆพบกันใหม่พรุ่งนี้วันนี้คุณปณิตไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ตื่นกันหรือยัง อ่ะตื่นกันหรือยัง ขอโทษที่เสียงดังก็อยากปลุกเธอจังคนดี
ตื่นดีไหมเอ่ย จะหกโมงเช้าแล้วเนี่ย
แต่เธอยังอ่อนเพลีย
ก็นอนต่อ
ใครตื่นกันแล้วมายืดแข้งยืดขาเอ้าหนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้า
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 อ้าวหนึ่งสองสามสี่ห้า
เสร็จแล้วก็มาเก็บจัดปัดที่นอนให้เรียบร้อยก่อนไปทำอะไร อ่าตบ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 
อ้า
หมอนให้ฟู ดู ดีแล้วจัดเข้าที่ดีไหม จัดหมอนแล้วก็พับผ้าห่ม
จัดหมอนแล้วก็พับผ้าห่ม
เอา พาอัพพับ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 
อ้าว
พับให้เรียบร้อยผ้าห่มผืนน้อยพับให้ดีๆอือดึงดึงดึง ดึงดึง ดึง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  ดึงผ้าปูให้ตึงตึง
ไม่จะดูตึงดี
เก็บจัดที่นอนเรียบร้อยก็ขอเชิญน้องน้อยกันตามสบาย จะอาบน้ำแต่งตัวทานอาหารกันสนุกสนานกับรายการก็ได้ มีเวลาแค่สิบห้านาทีมาดูทีวีกันหน่อยดีไหม ดูแล้วก็แยกย้ายกันทำธุระประจำวันกันนะ